ท่านผู้เกิดปีมะเมีย ขี่ม้า เป็นเทวดาผู้หญิง ธาตุไฟ มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตะเคียนและต้นกล้วย ท่านผู้เกิดปีมะเมีย ทำนายตามลักษณะเดือน ดังต่อไปนี้ ท่านผู้เกิดปีมะเมีย เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ได้แก่ ม้ามณีกาบ ธาตุไฟฟ้า ท่านว่าเป็นคนสติปัญญาดี ใจบุญใจกุศล ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ ใจกว้าง ไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียว ทำราชการดีพอประมาณ เพราะประจบเจ้านายไม่เป็น ทำดีเด่นจนเป็นที่เขม่นผู้บังคับบัญชา ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายพอประมาณเช่นกัน ท่านผู้เกิดปีมะเมีย เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 ได้แก่ ม้าคนเลี้ยงไว้ใช้ ธาตุไฟสุมตีเหล็ก ท่านว่าถ้าเป็นชายมักมีกามารมณ์จัด มักผิดประเวณีลูกเขาเมียท่าน หากเป็นหญิง ท่านว่าเป็นหญิงเจ้าชู้ มักนอกใจผัว ทำราชการไม่ดี คนที่เกิดระยะเดือนนี้ ทำเรือกสวนไร่นาค้าขายดี จะมีกำไร ท่านผู้เกิดปีมะเมีย เดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 หรือเดือนอ้าย ได้แก่ม้ากระจอก ธาตุไฟในดิน ท่านว่าผู้นั้นมักเหนื่อยทั้งกายและใจ หาที่พักพิงช่วยเหลือตนไม่ได้ ทำอะไรต้องเป็นตัวของตัวเอง ทำราชการไม่ค่อยดี หาทางก้าวหน้ายาก ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขาย ดีปานกลาง ท่านผู้เกิดปีมะเมีย เดือน 2 หรือเดือนยี่ เดือน 3 เดือน 4 ได้แก่ม้าอัศวราช ธาตุไฟในแก้ว ท่านว่าผู้นั้นจะมียศถาบรรดาศักดิ์ มีที่พึ่งอาศัย มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ทำราชการจะเจริญก้าวหน้ารวดเร็ว ผู้ใหญ่รักใคร่ ทำเรือกสวนไร่นา แม้จะค้าขายก็จะเจริญงอกงามดี มีผลผลิตกำไรร่ำรวยมาก ท่านผู้เกิดปีมะเมีย ทำนายตามลักษณะวัน ดังต่อไปนี้ ท่านผู้เกิดปีมะเมีย วันอาทิตย์ ม้าคนเลี้ยงไว้ใช้ มักจะมีเดช มีอำนาจวาสนาดีนักแล วันเสาร์ ม้ากระจอกเปลี้ย มักจะลำบากในการหาเลี้ยงชีพ มิดีแล ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์ วันเสาร์ เดือน 5 เดือน 11 ได้แก่เทวดาขี่ม้า ท่านว่าผู้นั้นมีนิสัยใจคออ่อนโยน มารยาทเรียบร้อย ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ดีมาก รับราชการงานหลวงไม่ดี เพราะมีคนริษยา ทำเรือกสวนไร่นาหรือค้าขายดี มีกำไร จะร่ำรวยขั้นเศรษฐีทีเดียว ท่านผู้เกิดปีมะเมียวันจันทร์ ม้าเทวดาเลี้ยง มักอยู่ร่มเย็นเป็นสุขดีนักแล ท่านผู้เกิดวันจันทร์ เดือน 6 เดือน 12 ได้แก่ ควานช้าง ท่านว่าผู้นั้นมักจะตกระกำลำบาก ไร้ญาติขาดมิตร ทำมาหาเลี้ยงชีพมักฝืดเคือง ประกอบอาชีพใดๆ มักจะมีคนกลั่นแกล้ง ทำราชการงานหลวงมักถูกตำหนิ ทำการค้าขายขาดทุน ทำเรือกสวนไร่นามักแห้งแล้ง นับว่าอาภัพอับโชคมากทีเดียว ท่านผู้เกิดปีมะเมียวันอังคาร ม้าพญาเลี้ยง มักมีเกียรติยศชื่อเสียง ท่านผู้เกิดวันอังคาร หรือเดือน 7 เดือน 1 หรือเดือนอ้าย ได้แก่ผัวเมียทะเลาะวิวาทกัน ท่านว่าผู้นั้นมักจะมีศัตรูมาก มีเหตุให้ต้องเสียข้าวของเงินทองไปในทางไม่สมควร จะมีคดีต้องขึ้นศาลเป็นประจำ หรือมิฉะนั้นจะมีความเดือดร้อนละหองละแหงในครอบครัวเป็นนิจสิน ท่านผู้เกิดปีมะเมีย วันพุธ ม้าสาธารณะ มักอาภัพอับโชค มิดี ท่านผู้เกิดวันพุธ หรือเดือน 8 เดือน 2 หรือเดือนยี่ ได้แก่เทวดาขี่ม้าสินธพ ท่านว่าผู้นั้นจะมีบุญชะตาสูง ไปแห่งหนตำบลใด จะมีแต่คนรักใคร่พอใจ จะมีทรัพย์สินเงินทองมาก ทำราชการจะมีตำแหน่งสูง ทำเรือกสวนไร่นา จะมีผลิตผลมั่งคั่ง ทำการค้าธุรกิจก้าวหน้า ร่ำรวยมีกำไรดี ท่านผู้เกิดปีมะเมีย วันพฤหัสบดี ม้าพระโพธิสัตว์ถูกมหายักษ์จับไปจำไว้ปานกลาง ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดี หรือเดือน 9 เดือน 3 ได้แก่ท้าวพญานั่งแคร่ ท่านว่าผู้นั้นจะมีบุญวาสนามาก แม้จะเกิดในสกุลต่ำ จะสูงศักดิ์ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายคน มีสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบดีเลิศ จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์และมากด้วยบริวาร เกียรติยศจะปรากฏไปทั่วสารทิศ ญาติมิตรสหายมากมายทีเดียว ท่านผู้เกิดปีมะเมียวันศุกร์ ม้ากำพร้า มักไร้ญาติขาดมิตร มิสู้ดี ท่านผู้เกิดวันศุกร์ เดือน 10 เดือน 4 ได้แก่เทวดาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นมีจิตใจร้อนรน เอาแต่ใจตัวเอง ทำการงานใดๆ มักรุกให้สำเร็จรวดเร็ว ไม่สนใจความยุติธรรม มักใช้อำนาจไปในทางที่ผิด คราวรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นรวดเร็ว ถึงคราวตกไม่มีใครใยดีด้วย มักก่อศัตรูไว้มาก สรุปรวม โชคชะตาราศีคนเกิดปีมะเมีย ขี่ม้า สิทธิการิยะ พระโหราจารย์เจ้าเล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีมะเมีย ธาตุไฟ ชันษาเป็นเทวดาผู้หญิง มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย ลักษณะในการทำนาย ท่านผู้เกิดปีมะเมีย สิริตกอยู่ที่มือขวาของพรหม เสาเป็นปาก ท่านว่ามักเป็นคนมีคำพูดคมคาย มักจะปากจัดสักหน่อย เจรจาโอหัง วางตัว ชอบพูดมากกว่าทำ จะมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ก็เพราะคำพูดของตนเอง จันทร์เป็นใจ ท่านว่าใจอ่อน สงสารใครง่ายๆ ปากพูดอย่างหนึ่ง ใจคิดไปอีกทางหนึ่ง มักมีใจรวนเรกลับกรอก ชอบคิดสร้างวิมานในอากาศ พึงระวังยังคิดทั้งปากและใจ มิฉะนั้นจะเป็นโรคประสาท มีสติปัญญาหลงหน้าลืมหลัง จะมีอาการปวดศีรษะเป็นประจำ พฤหัสบดีเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักจะเป็นคนพึงพอใจสถานที่ที่ตนอยู่ ไม่ชอบโยกย้ายไปโน่นมานี่ ถ้าบวชเป็นสมณะชีพราหมณ์ จะได้เป็นสมภารเจ้าอาวาส เป็นข้าราชการไม่สู้ดี เป็นชายมักเป็นคนมีสติปัญญาดี ชอบเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น เป็นหญิงจะเป็นคนมีรูปร่างสวยงาม รูปเป็นทรัพย์ อาทิตย์กับอังคารเป็นมือ ท่านว่าทำกิจการใดๆ มักจะร้อนใจกระวนกระวาย ทำได้ทุกๆอย่าง แต่ไม่ดีสักอย่างเดียว อย่ามือไวใจเร็ว จะต้องติดคุกติดตาราง พุธกับศุกร์เป็นเท้า ท่านว่าไม่ชอบการเดินทางคนเดียว แต่ชอบรับอาสาผู้อื่น หรือติดตามคนอื่นไปด้วย ปกติมักเป็นคนเกียจคร้านการทำงาน เป็นชายมักอาศัยคู่ครองเลี้ยงชีพ เป็นหญิงมักมากในกามารมณ์ ท่านผู้เกิดปีมะเมีย ถ้าเกิดกลางวันไม่สู้ดี จะมีความลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ถ้าเกิดเวลากลางคืนดี จะได้เป็นที่ปรึกษา ชอบอนุเคราะห์คนอื่น ได้แก่ปางพระจันทกุมาร ถูกพราหมณ์เอาตัวไปบูชายัญ ตามคำสั่งพระราชบิดา ร้อนถึงพระอิศวรต้องลงมาช่วย ท่านผู้เกิดปีนี้จะไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ที่ใดๆ พึงนำทรายหรือดินดำไปใส่โคนต้นตะเคียนหรือต้นกล้วย หรือควรหาต้นกล้วยมาปลูกไว้ทิศตะวันออก ทิศเหนือบ้านเรือนที่ตนอยู่ จึงจะเป็นสิริมงคลแก่ตน 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน จบการทำนายโชคชะตาราศี คนเกิดปีมะเมียขี่ม้า จากตำราพรหมชาติ โปรดติดตามตอนต่อไป